สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ช่อลดารถขุดครับผม คลิปนี้ก็เป็นการ ขุดสระครับ ขุดสระ ขุดสระจากสระเดิม ขุดให้ลึกลงไปอีกครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็รถก็อยู่ข้างล่างนี่ครับ เป็นสระ น่าจะสระโครงการนะครับ แล้วก็ขุด เพิ่มลงอีก 3 เมตรครับ เนื่องจากบ่มีน้ำใช้ สำหรับ รด พืชผัก พืชผลทางการเกษตรครับ เลยขุด เครื่องลูกครับ เป็นการขุดเครื่องลูก เอาดินขึ้นข้างหนึ่งครับ เป็นสระข้างหนึ่ง ลงขุดในสระ ขุดดินขึ้นข้างเดียวแบบนี้เราก็ใส่ จะใส่ แบบ วิธีการขุดแบบ ถอยรอบเดียวจบเลยนะครับ นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะเอา หลังบุ้งกี๋จั่งซี้ครับ โสลปหลังบุ้งกี๋นะครับ โสลปหลังบุ้งกี๋ลงแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เกาข้าง ฝั่งหนึ่งโสลปหลังบุ้งกี๋แล้วก็ฝั่งหนึ่ง เกาข้างถอยมาเลยครับ รอบเดียวจบ มันจะไวนะครับผมแบบ ฝั่งที่โสลปหลังบุ้งกี๋ก็จะมีเค้าโครงสระเดิมอยู่แล้ว เอาก็ ไล่ลงตาม เค้าโครงเดิมเลยครับ ขุดลงเพิ่มอีก 3 เมตร จากพื้นเดิม ลึกพอสมควรครับ น้ำก็ถือว่าออกดีครับผม นี่ครับขุดแบบบ่มีปีก อันนี้บ่ได้ใส่ปีกครับ อันนี้รีดเอาเลยครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งแนวกัน นี่ครับ ส่วนปีกนั้นถอดออกครับผม เพราะว่า ไปขุดโพนครับ ย่านมันหัก เลยถอดไว้ เดี๋ยวไปเกี่ยวหักไม้หักอีกอะ ยากอีกครับ ของก็ว่าบ่เน้นงามปานใดก็ได้ครับ ต้องละเอียดแฮง จัดให้ครับผม ถูกใจแน่นอน สระลูกนี้ก็กว้างอยู่ที่ 7 เมตรครับ 7 เมตร 7 เมตรคูณ 24 เมตรครับผม 24 เมตร เหมาขุดเลยครับ ลึก 3 เมตร เหมาขุดในราคา 12,000 บาทครับ ไหวบ่ครับผม จะเก็บแล้วครับผม จะเสร็จละ ก็ฝากกดติดตามนำครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ